วันนี้จะมาสอนวิธีการทำหนังสือราชการภายในนะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก่อนอื่นเปิดเอกสารเปล่าครับ จากนั้นตั้งค่าหน้ากระดาษครับ กดไปที่เค้าโครงครับ เลือกขนาดกระดาษครับ เลือกขนาด A4 นะครับ จากนั้นตั้งระยะขอบครับ เลือกระยะขอบแบบกำหนดเอง ขอบด้านบน 2.5 เซนติเมตรนะครับ ขอบซ้าย 3 เซนติเมตร เย็บมุมกระดาษ 1 เซนติเมตรนะครับ ขอบล่าง 2 เซนติเมตรนะครับ และขอบขวา 2 เซนติเมตรครับ จากนั้นเลือกแนวตั้งครับ และกดตกลงได้เลยครับ จากนั้นตั้งค่าหัวกระดาษนะครับ คลิกขวาไปที่หัวกระดาษครับ เลือกแก้ไขหัวกระดาษ จากนั้นเลือกหัวกระดาษครับ โดยเลือกคอลัมน์แบบ 3 ช่องครับ ช่องที่ 1 นะครับ ใส่ตราครุฑนะครับ กดไปที่คอลัมน์ที่ 1 ครับ เลือกรูปภาพครับ กดแทรกรูปภาพครับ ขนาดของตราครุฑนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะครับ และคอลัมน์ตรงกลางนะครับ ใส่ไปว่า บันทึกข้อความนะครับ ตัวอักษรไทยสารบรรณนะครับ ขนาดอยู่ที่ 28 นะครับสำหรับหัวข้อ คอลัมน์ที่ 3 นะครับ ลบออกได้เลยครับ หัวข้อใส่ตัวหนาด้วยนะครับ จากนั้นใส่ส่วนของส่วนราชการนะครับ ตัวอักษรไทยสารบรรณและขนาด 18 นะครับ จากนั้นใส่เลข ที่นะครับ ใส่เป็นเลขไทยนะครับ จากนั้นใส่วันที่นะครับ โดยใส่วันที่ตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ ให้ตั้งแท็บเป็นทางด้านซ้ายก่อนนะครับ จากนั้นมาร์คแท็บตรงที่เลข 8 นะครับ จากนั้นกดแท็บได้เลยครับ พิมพ์วันที่ครับ จากนั้นพิมพ์เรื่องครับ จากนั้นหากต้องการใส่เส้นนะครับ กด เครื่องหมายลบ 3 ครั้งนะครับ จากนั้นกด Enter แล้วก็ ใส่เนื้อหาได้เลยครับ ส่วน ของผมได้เตรียมเนื้อหาไว้แล้วครับ จากนั้นใส่ส่วนของข้อความได้เลยครับ ส่วนของข้อความจะตัวอักษรจะอยู่ที่ 16 นะครับ ส่วนของข้อความผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ อย่าลืมใส่ เรียนผู้ที่ส่งถึงด้วยนะครับ จากนั้นส่วนของข้อความจะมีย่อหน้านะครับ ย่อหน้าส่วนของข้อความจะอยู่ที่ 2.5 นะครับ ต้องตั้งค่า แท็บ ย่อหน้าด้วยนะครับ โดย การวางแท็บไปที่ ด้านหน้าของย่อหน้าครับ จากนั้น mark แท็บ ไว้ที่ 2.5 ครับ จากนั้นกดแท็บครับ จากนั้นใส่ข้อความเสร็จแล้วนะครับ กด Enter จาก ท้ายข้อความลงมาครับ 4 ครั้งครับ จากนั้นใส่ชื่อนะครับ โดยให้อยู่ตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ โดยการตั้งค่าแท็บนะครับ ให้อยู่ที่เลข 8 ครับ กดแท็บเลื่อนมาครับ ใส่ชื่อได้เลยครับ จากนั้น Enter ลงมาด้านล่างนะครับ โดย ใส่ ตำแหน่งด้วยนะครับ โดยการใส่ให้อยู่ตรงกลางของชื่อนะครับ โดยการตั้งค่าแท็บนะครับ เลือกแท็บให้อยู่ แท็บ ตรงกลางนะครับ จากนั้นล้างแท็บที่ทำมาก่อนนะครับ โดยการคลิกซ้ายค้างไว้และลากลงนะครับ จากนั้น mark แท็บไว้ที่ตรงกลางชื่อนะครับ จากนั้นกดแท็บเลื่อนมาครับ ใส่ตำแหน่งได้เลยครับ ตั้งค่าอักษรนะครับให้อยู่ที่ไทยสารบรรณและขนาด ของข้อความให้อยู่ที่ 16 นะครับ จากนั้นจัดแต่งตัวอักษรและ ส่วนของตัวหนานะครับ ส่วนของราชการวันที่ที่และเรื่อง ให้ใส่เป็นตัวหนานะครับ จัดระเบียบตัวอักษรนะครับ ส่วนระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ให้ตั้งค่า จาก เริ่มจากเรียนนะครับ ให้กดที่ เค้าโครงครับ จากนั้นเลือกที่ระยะห่างนะครับ การเยื้องให้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ระยะห่างนะครับ ตั้งค่าที่ก่อนครับให้อยู่ที่ 6 pt นะครับ ส่วนของย่อหน้าก็ ให้ที่อยู่ที่ 6 pt นะครับ จากนั้นตั้งค่าระยะห่างของบรรทัดด้วยนะครับ วางเคอร์เซอร์ไว้ที่ หน้าคำว่าเรียนนะครับ จากนั้นกดไปที่เค้าโครงครับ เลือกระยะห่างนะครับไว้ที่ 6 pt ครับ ย่อหน้าด้วยนะครับ 6 pt เหมือนกันครับ ส่วนค่าอื่นให้อยู่ที่ 0 หมดเลยนะครับ จากนั้น ตกแต่ง ตัวอักษรนะครับ จัดตัวอักษรให้เป็นระเบียบนะครับ เพียงเท่านี้ก็ สามารถทำบันทึกข้อความได้ ตามระเบียบแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ